สวัสดีค่ะ วันนี้กับมังกรคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องเรียนกัน ห้องเรียนมหนึ่งทับสองนะคะ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเจ้าของช่องหายไปไหน เราต้องไปตามไปดูกันเลย อ่ะ นี่ไงเจอตัวแล้ว
ค่ะวันนี้เราจะพารีวิวห้องเรียนกันนะคะ
ไปค่ะ เราไปรีวิวเลยค่ะ
นะคะตอนนี้ทุกคนอยู่ในมีสมุดเรียนสำหรับมหนึ่ง
ขอเปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อความสว่างเนาะ
แล้วก็กระเป๋าเรียนเพื่อนที่ทิ้งไว้แล้ว
นี่นะคะ สภาพห้องเรียนของเราคือแย่มาก
และก็การบ้านที่เพื่อนยังไม่ส่งแล้วจะรับเรียน
ไปค่ะ
ต่อไปนะคะคือเขตที่ว่าสะอาดที่สุดแต่สกปรกที่สุดด้วย เดี๋ยวพอวันพรุ่งนี้ชัดเจนว่าสกปรกแล้วก็ว่าเชื่อแน่ว่าค่ะภาษาไทยเชื่อแน่ว่าภาษาไทยภาษาไทย
ไปเราไปรีวิวทีวีกันเถอะ
ทีวีนะคะ มันมีแต่ว่าแม่ไม่มีรีโมทค่ะ
ค่ะ
สายชาร์จนะคะ ชาร์จประจำแต่ของใครไม่รู้
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสมุดหนังสือของ
นะคะ
ใครนะคะ
อันนี้จุดเด่นของห้องเราเลยค่ะโต๊ะครูเปิดประตูค่ะ
นี่นะคะ มันจะมีแบบ
นี่คือสิ่งที่เราจะทดลองกันแล้วครูก็ไม่เอาลงมาสักทีนะคะครูก็ไม่เอาลงมา แล้วก็มีคนที่เบือยอยู่ตรงนี้หนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้หนึ่งคน
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบทำความสะอาดแล้ว
โซ่ความสะอาดแต่ว่าสกปรกเหมือนเดิม
นี่ค่ะ
เวก็เฮแหละ
อันนี้เราก็จะมีแบบแบบอะไรนะแบบเขาเรียกแบบทำให้นักเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบ
รู้ต่างๆยัง
แบบอันนี้รายนะคะ อ่ะไป บายบาย